สวัสดีค่ะ จากห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดโคราชเด้อค่ะ วันนี้มาติดตามกิ่งทองเราเด้อค่ะ ขีดสองหนแล้วค่ะ นี่ดูนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนค่ะ นี่มาติดตามดูนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ พรุ่งนี้กำหนดขีดครั้งที่สาม ว่าจะมาขีดอีกสักครั้งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ประทับใจมากค่ะ ดูด้วยค่ะ มัน3 เดือน นี่ค่ะ นี่ ดูค่ะ ดูด้วยค่ะท่วมหัวแล้วค่ะนี่ นี่ ไหน ดูด้วยค่ะ ดูใบเขาค่ะ ดูใบเขานะคะ ดูค่ะ นี่ ตอนนี้มันเคียงไหลแล้วค่ะ ดูค่ะ จ้ะ ดูเด้อค่ะเด้อนี่ ดู ดูค่ะ ดูผลงานกิ่งทองค่ะ ฉีดแค่สองหน นี่ ดูเด้อค่ะ นี่ นี่ นี่ใบหงิกนะคะ นี่ใบหงิกของเขาหายแล้วค่ะ แล้วหัวดกด้วย ใบหงิกนี่มีหัวดกด้วยค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ อันที่ใบหยิกใบงอนี่ มันหายแล้วค่ะ แล้วดูหัวเขาดกมากด้วย นี่ เดี๋ยวจะไปติดตามให้ดูหัวด้วยค่ะ นี่ เมื่อยามเย็นนะคะ วันนี้วันที่ 5 นี่ มาเก็บรุ่นค่ะ รุ่นกำลังขึ้น นี่ดูนะคะ นี่ ใบหยิกค่ะ ใบหยิกใบงอน่ะ ดูหัวเขาด้วยค่ะเด้อ นี่ ลองโกยดูแล้วค่ะ หัวดกมาก แต่คิดว่าเขาไม่มีหัวเด้อค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่ลงทุนโกยเลยค่ะนี่ นี่ดูนะคะนี่ มีแต่หัวทั้งนั้นเลยนี่ ดูด้วยค่ะ